พี่ๆ costume ทั่วประเทศไทยต้องมาที่ร้านนี้
ได้เปิดแบบ EP ปฐมฤกษ์
แต่วันนี้อายุของแขกรับเชิญกับผู้ดำเนินรายการสองท่านนี้อายุรวมก็น่าจะเกือบ
ค่ะ
เราพูดเสียงพร้อมกันครับร้าน วันนี้นะครับต้น Variety พาลุยครับ จะพามาที่ตรงตรอกเล่าโจ๊วนะครับไชน่าทาวน์จังหวัดเชียงใหม่ทุกๆครั้งเวลาที่เพื่อนๆมาเที่ยวเชียงใหม่กันมักจะถามเสมอนะครับว่าซื้อของฝากที่ไหนที่นี่เป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คหนึ่งนะครับที่ขายของฝากตรอกเล่าโจ๊วครับตลาดวโรรสไปชมกันเลยครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับสำหรับแขกรับเชิญเทปแรกของเราสำหรับต้น
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบว่า ถ่ายตอนเช้ามาก
มา late 1 ชั่วโมง
มัวแต่แต่งหน้าคิด costume ค่ะทำแบบว่า lookbook มา
lookbook มา วันนี้ถือว่าได้แขกรับเชิญที่ทรงเกียรตินะครับอันนี้เป็นนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจนะครับแล้วก็เป็นเซเลบริตี้ชื่อดังของเชียงใหม่นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติได้เปิดแบบ EP ปฐมฤกษ์ EP 1
แต่วันนี้อายุของแขกรับเชิญกับผู้ดำเนินรายการสองท่านนี้อายุรวมก็น่าจะเกือบ
เมามาก25ค่ะ เมา
รับเบี้ยยังชีพ
สะนาสะตา
วันนี้อยู่อีกร้านหนึ่งนะครับที่ตรอกเล่าโจ๊วนะครับนี่ก็เป็นร้านโปรดของผมเลยนะครับก็คือร้านจิงเฮงฮวดนะครับ
ออกเสียงใหม่
จิง
ออกเสียง ภาษาจีนค่ะ
จิงเฮงฮวด โอ้คุณแม่เวลาคุณแม่จะบอกใครมาร้านจิงเฮงฮวด
เรื่องจะบอกว่าร้านเนี้ย costume ทั้งในเชียงใหม่แล้วก็ที่เมืองไทยทุกคนจะรู้จักร้านนี้มากนะคะเพราะว่ามีผ้าทุกแบบตั้งแต่ผ้าแบบชนเผ่าผ้าพื้นบ้านผ้าทางเหนือผ้าไหม ผ้า ราชนิกุลมีหมดที่นี่นะคะ คืออันนี้คือโกดังผ้า อันนี้ด้านล่างนะคะ ให้เห็นแบบแค่นี้ มีด้านบนอีกนะคะ ทั้งมีแบบเป็นชิ้น เป็นผืน เป็นม้วน
ใช่ครับ เมื่อ 10 ปีก่อนนะครับ มีโอกาสได้เปิดร้านเช่าชุดนะครับ แล้วก็มีร้านที่เกิดทำชุด เชื่อไหมครับว่าทุกๆ ทุกๆเกือบทุกวันนะครับ ต้องมาที่ร้านจีเห่งฮวด เพราะเรานี่เป็นลูกค้าประจำอยู่แล้วนะครับ เวลาใครนะครับอยากจะซื้อผ้านะครับ เกี่ยวกับพวกผ้าไหมผ้าซิ่นต่อตีนจกผ้าต่างๆนะครับ ที่นี่จบเลยนะครับ จีเห่งฮวด เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ อันนี้ร้านไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับ แต่คือเราเป็น
เราเป็นลูกค้าของร้านค่ะแล้วก็ซึ่งร้านเนี้ยเขาจะอยู่คู่กับตรอกเล่าโจ๊วคู่กับกาดหลวงมานานค่ะ
FC ร้าน ใช่ครับ ครับ เราพูดเสียงพร้อมกันครับ ร้าน จิงเฮงฮวด
จีนแห่ง โอเคค่ะ
เชิญมาดูนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาม่าครับ อาม่าท่านนี้มาซื้อของอาม่าได้10กว่าปี20 ปีแล้วนะครับ
ใช่ตั้งแต่สมัยเรียนค่ะตั้งแต่สมั้ยเรียน
โอ ตั้งแต่อาม่ายังตอนนี้อาม่าก็ยังสวยอยู่นะครับ อันนี้ก็ยังตั้งแต่สมัยเรียนโอ้โหตั้งแต่ปี 45
งาม ที่นั่งประจำอาม่ากับที่เนี้ย
เมื่อก่อนร้านไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ร้านอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
มีสองคนพี่น้องแล้ว
ใช่ไหมครับ
ไปคนหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ อ้าวแจ็คอะครับ
คนนี้ไปแล้ว
โอ้แสดงความใจ อ้าวคุณอ๋อไอ้
อ๋อ
เสื้อขาว
สวัสดีครับ คือคุณแม่ไปแล้วเหรอครับโอ้ย
เสียใจด้วยค่ะใช่
ถือว่าน้องน้องเหมือนเห็นคุณแม่นะครับ
ใช่เห็นไหมคะเขามีเป็น
ครับ
generation เขามีสองพี่น้องด้วยกัน
<laughs> เอาเลยนะ ครับ
เห็นไหม
อันนี้เป็นลูกค้าประจำเลยนะครับ ทุกอย่างเวลาเราทำชุด
อืม
costume นะครับ พี่ๆ costume ทั่วประเทศไทยต้องมาที่ร้านนี้เท่านั้นนะครับ จริงเห็นหวดตอบโจทย์ทุกท่านนะครับ
จริงถึงฮวดค่ะ
ขอบคุณครับ ครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศในร้านจีงเหงฮวดนะครับที่ปกติแล้วเนี่ยมาซื้อเสื้อผ้าบ่อยมากนะครับเพื่อไปทำชุดต่างๆบางครั้งเนี่ยที่คือมีหลายๆคนที่ดูละครนะครับ เป็นละครย้อนยุคนะครับรีเมคต่างๆนะครับที่ใช้ costume เกี่ยวกับชุดทางเหนือๆนะครับจริงๆร้านนี้ก็มีจัดจำหน่ายทุกอย่างเลยนะครับ เห็นไหมฮะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มผ้าไหมนะครับแล้วก็ อย่างขออนุญาตพูดถึงหนัง ต่างๆอย่างเช่นช่องสามเรื่องกินคาสลองนะครับที่แบบเป็นซิ่นชาวไทยยวนนะครับก็จะเป็นนะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็นซิ่นไทยยวนนะฮะ นะครับที่นางเอก ใส่กันนะครับอันนี้ก็จะเป็นชุดแบบ feeling สบายๆนะครับหากเพื่อนๆอยากซื้อเป็นของฝากนะครับมาได้เลยนะก็นี่ก็เสื้อก้อมนะครับเห็นไหมฮะเสื้อก้อมที่แม่ก๊ากาดมั่วใส่กันนะครับใส่สบายๆเย็นๆนะครับที่แบบในตลาดล้านนาเมื่อก่อนนะครับก็ให้แม่ค้าใส่ แบบรูปแบบโบราณเลยนะครับ ราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับหลักร้อยนะครับมาได้เลยนะครับจริงแห่งห้วนครับ อันนี้เป็นคลังมหาสมบัตินะครับของจีนเฮงฮวดนะครับเป็นผ้าไหมนะครับที่ ผ้าไหมเกรด D เกรด A นะครับนี่
นี่คือไหมแท้นี่ลายอะไรคะ
ไหมสันกำแพงครับไหมสันกำแพงใช่ไหมครับแม่นี่ไหมสันกำแพงนะครับครับนี่ฮะ
ไหมสันกำแพง
เคยเห็นคุณอภัสรานะครับนางงามจักรวาลนะครับ
นาง งามจักรวาลนางสาวไทย
นางสาวไทยนะครับนี่ครับชุดผ้าไหม
ค่ะเป็นไหมสันกำแพงหมดเลยนะคะ
นะครับสันกำแพงครับผม
อาบน้ำยาหมดแล้วนะคะ
คุณแม่ลองดึงมาสักตัวหนึ่งก็ได้ครับนี่ลายข้างบนสวยครับสีเหลืองนี่สีเหลืองตัวนี้เลยครับ
อุ้ย
ลายอันนี้ลายโบราณ
อัน นี้ลายโบราณ
ใช่ครับผม
อันนี้ถ้าใครเคยเห็นภาพเรียกว่าภาพของพระพันปีหลวงนะคะจะมีที่ใส่ชุดสีนี้เลยเสื้อสีล้วนแล้วก็เป็นผ้าไหมสีนี้นะคะ สวยมาก
สวยไหมครับ นะครับใครซื้อเป็นของฝากปีใหม่ให้กับผู้ใหญ่นะครับให้กับคุณแม่นะครับหรือชุดที่แบบเน้นแนวอนุรักษ์วัฒนธรรมนะครับอันนี้ก็จะเป็น
จะบอกว่า เวลา
เป็นผืนทองสำเร็จเป็นทอสำเร็จนะครับ
ซื้อขายเนาะ
แล้วก็ตัด
ซื้อขายเขาเรียกว่าเป็นบ่วง
คุณแม่ครับปกติใช้ประมาณผู้หญิงคนหนึ่งใช้กี่เมตรครับในการตัด
ละ 1,500
เมตร80เมตร80 เซนค่ะหนึ่งผืน
เมตร80 เซนหนึ่งผืนก็ประมาณ2 หลานะครับ
สองหลา
ถ้าใครตัวใหญ่ก็ขยายไซส์ได้นะครับแล้วแต่เราต้องจะเลือกนะครับแล้วก็เอาไปต่อหัวซิ่นนะฮะเดี๋ยวถ้าในโอกาสต่อไปนะครับเดี๋ยวจะมี
ค่อยมี EP ต่อไปแนะนำ
EP ต่อไปนะครับเรื่องสอนต่อผ้าถุงนะครับ
เรื่องผ้าซิ่น อันนี้อะไรอ่ะลายอะไรคะอันนี้ผ้าไหมอันนี้ไหม
ครับผม อันนี้เป็นมัดหมี่ครับผมทางอีสาน
เห็นไหมคะ
<laughs>
จีนแห่งหัวเราก็ยังมีนะคะมีผ้ามัดหมี่ผ้าอีสานเห็นไหมบอกแล้วว่ามาที่นี่ผ้าทุกภาครวมไว้ที่นี่ค่ะเพราะฉะนั้นมาเชียงใหม่นะคะคนไหนทำคอสตูมนะคะอย่าลืมแวะมาค่ะแล้วราคาคือแบบ
วันนี้อุดหนุนสัก3 ผืนได้ไหมครับคุณแม่
จับต้องได้ แน่นอนค่ะเดี๋ยวจัดไปเลยค่ะเดี๋ยวอาม่าจะลดให้พิเศษ
อันนี้เป็นร้านเขาทำคุ้มสถาบันคุ้มขอพรนะฮะใครอยากเอาลูกเอาหลานมาร่ำมาเรียนฟ้อนรำตำเต้นเป็นนางแบบซุปเปอร์สตาร์ต้องที่คุ้มขอพรนะครับ
ใช่ คุ้มขอพรนะคะมีเช่าชุดเด็กด้วยนะจ๊ะ
ตรงชั้นนี้นะครับก็จะเป็นผ้าทอนะครับของชาวเขาเผ่าต่างๆไม่ว่าจะเป็นอาคาลีซอนะครับผมตกใจมากเลยนะครับเห็นไหมครับอันนี้เป็น
นี่ขอบอกว่าอันนี้คือทำมือนะคะนี่ดูด้านหลังให้ดูด้านหลังก่อนจ้า
เป็นปักวิถี นะฮะวิถีชนเผ่า
เป็นของชาติพันธุ์นะคะอันนี้เป็นของอาขา
ครับผม
นะคะ
อันนี้อาขาใช่ไหมครับคุณแม่ ลีซอ
อันนี้รีซอร์
อันนี้เป็นรีซอนะครับ ครับผม
อันนี้รีซอร์ที่นักฟุตบอลน่ะ
<laughs> ชื่อนักฟุตบอล นะครับอันนี้เห็นไหมผ้าชนเผ่าอันนี้ก็สามารถเอาไปตัดเป็นชุด
นักฟุตบอลปัก
ต่างๆได้นะครับ ประดับ
โอเค
นั่น
มาทางนี้ทางนี้ทางนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมคะอันนี้จะเป็นเรียกว่าตีนจกเมืองแพร่นะเจ้า จกเมืองแพร่นะคะสวยงามคนนี้เป็นทอมือหมดนะ แบบ
กลับมาดูอันนี้ก็จะเป็นนะครับผ้าตัวผ้าซิ่นนะครับเมืองแพร่นะครับอันนี้ยังไม่ได้ต่อตีนจกนะครับใครอยากได้ไหนละครับแม่ตีนเปล่าๆอยู่ไหนครับ
ติน
อันนี้ก็ของเมืองแพร่ใช่ไหมครับลองมาประกอบกันครับ
จะได้ต่อ ป้า
แมทช์ได้หรือเปล่าโอ้โห เราเลือกลายเลือกสีได้ครับ
อันนี้ลายคมคำใช่ไหมเมืองแป้จะมีคมคำหงคู่นะ เดี๋ยวว่า EP ต่อไปจะแนะนำเรื่องลายผ้านะ
นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่แนะนำนะครับนี่ก็คือร้านแต๋วนะครับอยู่ในตรอกเล่าโจ๊วเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปราคาย่อมเยานะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตล้านนานะครับกางเกงสะดอต่างๆผ้าถุงนะครับราคาถูกมากนะครับใครมาเห็นแล้วต้องตกใจเหมาะสำหรับที่จะซื้อไปขายส่งนะครับทั่วประเทศไทยเลย มี2ร้านนะครับฝั่งตรงข้ามกับจีนแห่งห้วนนะครับเดี๋ยวลองดูบรรยากาศในร้านกันนะครับคุณแม่สวัสดีครับอันนี้เจ้าของร้านนะครับคุณแม่บอกคุณแม่มี2ห้องแม่สบายดีปะครับ <laughs> แม่บอกแม่บอกเคยอู้ครับ <laughs> ขอบคุณครับแม่
ได้แล้วจ้าเห็นไหมได้แล้วแม่ตัวเท่าไหร่คะ
อ้าวได้แล้ว ครับ ครับ
สวยมากเลยหนูชอบ
นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับที่ทุกคนต้องมานะครับอาณาจักรผ้าที่ใหญ่ที่สุดในตรอกเล่าโจ๊วนะครับนั่นก็คือร้านฝ้ายทองสวัสดีครับหม่าม้าครับหม่าม้าเป็นเพื่อนเป็นแม่ของ
เพื่อนของคุณต้น
เพื่อนสนิทของเฮียป๋องนะครับเจ้าของโรงแรมมูนดากอนนะครับ
จ้าก็
เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวที่มูนดากอนด้วยแต่วันนี้เรายังไม่ไปนะครับหม่าม้าสบายดีใช่ไหมครับ
ตอนนี้เรามาที่อาณาจักร ฝ้ายทอง
ครับ
อยู่ในตรอกเล่าโจ๊วนะคะแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปนิดนึงนะคะซึ่งที่นี่ก็เป็นอาณาจักรผ้าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผ้าไหมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผ้าชาติพันธุ์ผ้าชนเผ่าผ้า ไหมสี่ภาคที่นี่ก็มีครบครันเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับคนที่สนใจนะครับจะหาผ้าดีๆนะครับผ้าชนเผ่าหรือผ้าแนววัฒนธรรมผ้าพื้นเมืองนะครับหรือว่าผ้าที่มีอัตลักษณ์พวกกลุ่มฝ้ายทองต่างๆร้านคุณแม่ตอบโจทย์ที่สุดนะครับสำหรับคนที่เอาผ้าไปตัดพวกเป็นกระเป๋าเป็นชุดเป็นดีไซน์ต่างๆเพราะที่นี่เป็นแหล่งวัตถุดิบชั้นยอดนะครับแล้วราคาถูกมากนะครับ
ราคาถูกค่ะฝ่าย costume นะมานะคะจำหน้าม้าไว้นะคะถ้า จำหน้าได้อยากได้ราคาถูกยิ่งแบบบอกม้าเลยนะคะถ้าม้าไม่อยู่บอกว่าไงดีคะ
ค่ะ อ๋อก็บอกว่าเป็นมาอันคุณต้นแนะนำมาให้ลดพิเศษนะ
มาจากช่องต้น Variety นะครับ
ต้นวาไรตี้นะคะ
<laughs> ตี้ครับ
ค่ะ
ย้ำนะคะ
ค่ะ
ฝ้ายทองอาณาจักรผ้าแน่
อันดับหนึ่งของเชียงใหม่ตอกเหล่าโจนะครับต้องมาร้านฝ้ายทองนะครับมี4คูหาใช่ไหมครับคุณแม่ครับ
ค่ะ
มี4คูหานะใหญ่อลังการเข้าซอยมาเจอเลยนะครับผมนะครับ
เจอเลยนะคะมีตั้งแต่แบบผ้าไหมไล่ไป
ผ้าถุงผ้าซิ่นผ้าไหม
ผ้าถุงผ้าโรใช่
มีผ้า ที่เป็นม้วนก็คืออยู่ในโซนนู้นเดี๋ยวเราไปถ่ายกันนะครับ คนที่เขาทำผ้าขายทำกระเป๋าทำพวกผ้าแนวแบบต่างๆลายต่างๆคือแบบเยอะมากนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูอาณาจักรฝ้ายทองของเราครับ นี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของพวงกุญแจนะครับสายต่างๆดูเป็น Variety มากเลยนะครับสีสันสดใสน่ารักมากเลยนะฮะ พวงกุญแจเห็นไหมฮะที่เขากำลังทำ
สานเองเลยจ้า
สานเองทำเองเลยนะครับ
สานเองเลยนะคะเห็นไหม handmade จริงๆ
มาเที่ยวได้นะครับตอกเหล่าโจ๊กของเรา
จ้าไปต่อ
โอเค จากนี้นะครับก็มาอีกร้านหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นขายนะครับชุดชนเผ่านะครับนี่เป็นชุดเผ่าม้งนะครับ เห็นไหมสวยงามมากเลย
มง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 เซมงเซมงเซมงหรือเปล่า
ในเป็นลวดลาย ต่างๆนะครับสวยงามมากนะฮะมีเครื่องประดับนะครับลวดลายต่างๆ
อันนี้เรียกว่ากระถอบ
กระถอบหน้าใช่ไหมครับ
หน้า
คุณแม่ใส่บ่อยไหมครับชุด เคยใส่หรือยังครับ
ชุดชาติพันธุ์เหรอคะใส่บ่อยมากใส่งานเดินแบบของคุณต้นนั่นแหละค่ะคุณต้นจัดแฟชั่นโชว์เป็นชาติพันธุ์ซึ่งเรามีสปอนเซอร์ตอนนั้นมีดีไซเนอร์ค่ะร้านมีมองดีไซน์ทำให้ใส่เลยได้ใส่10
ใช่ครับ ครับ
วัน 10 ชุดเลยชุดชาติพันธุ์
ข้างในก็จะมีริบบงริบบิ้นนะฮะที่ใช้ทำชุดต่างๆนะฮะดูเป็นผ้ากำมะหยี่เสื้อ
ชุดดงชุดเด็กอะไรมี
เผ่าม้ง เข้ามาข้างในร้านได้ เข้าไปในร้านได้ใช่ไหมครับ เชิญในร้านครับผม นะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านเก่าแก่ คุณแม่แนะนำร้านหน่อยครับ ชื่อร้านอะไรนะครับ
ร้านปั้นดาววานิช
ร้านป้าดาว ป้าดาวใช่ไหมครับ
ปั้นดาว
ปั้นดาว ปั้นดาวพาณิชย์
วานิช
วานิช ปั้นดาววานิชนะฮะ มาได้นะครับที่ตรอกเล่าโจ๊วของเรานะครับ เดินทะลุทะลุซอยมานะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถึงเลย <laughs> ครับผม เห็นไหมฮะ ดูริบบิ้น อันนี้เป็นริบบิ้นของเผ่าม้งหมดเลยหรือเปล่าครับ อันนี้คือชาวเขา คือนี่คือถักทอเองเลยใช่ไหมครับ ครับ แต่ราคาแต่ละอันก็จะไม่เท่ากันถูกต้องไหมครับ อันนี้ส่วนมากเขาเอาไปทำได้หลายอย่างเลยใช่ไหมฮะ
ส่วนใหญ่ก็จะตกแต่ง
ตกแต่งเสื้อผ้านะครับ ปกติร้านนี้ผมมาเหมาเยอะมากเลยนะฮะ <laughs> ได้เลยครับ เดี๋ยวยังไงอย่าลืมกด Subscribe ต้น Variety ด้วยนะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
ใช่ครับ เดี๋ยวลงออนแอร์ ขอบคุณครับ คุณพี่ดาว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับ สำหรับช่องต้น Variety กับร้านกาแฟสุดชิคในกาดหลวง สไตล์การตกแต่งแบบมอร็อกโกสไตล์ ที่มีเอกลักษณ์การตกแต่งที่โดดเด่นไม่ซ้ำสองรองใคร จนคุณต้องร้องว้าวไปพร้อมกัน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ